สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแชร์นะคะ เกี่ยวกับการที่ใครที่อยากจะกลับเมืองไทยในช่วงนี้นะคะ ว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะก็คือเราก็มีแผนที่จะกลับเมืองไทยนะคะ แล้วเราก็ต้องไปติดต่อสถานทูตนะคะ ก็คือไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตนะคะเขาก็จะมีเอกสารนะคะให้เรากรอกนะคะ ว่าเออเนี่ยชื่อที่อยู่แล้วก็ พวกพาสปอร์ตอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยทุกอย่างตามที่ในลิงก์นั้นให้เรากรอกเลยนะคะ แล้วเราก็รอจากสถานทูตนะคะ รออีเมลมาว่าเราจะได้กลับ เมืองไทยในช่วงไหนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเสร็จแล้วทางสถานทูตก็จะส่งอีเมลมานะคะว่า คุณจะได้กลับเมืองไทยในวันนี้นะคะ แล้วก็จะส่ง แบบฟอร์มมาให้ด้วยนะคะ แบบฟอร์มที่สถานทูตส่งมาให้นะคะก็คือใบนี้นะคะ ใบแรกนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นใบสำหรับสถานทูตจากสถานทูตเลยนะคะ ก็จะมีทุกอย่างไว้กรอกรายละเอียดที่เรากรอกตามลิงก์ไว้แล้วเขาก็จะพิมพ์มาให้หมดเลยนะคะ ใบแรกเนี่ยเราก็แค่เซ็นชื่อเท่านั้นนะคะ เซ็นชื่อแล้วก็เก็บไว้นะคะ ใบที่2นะคะ คืออันนี้นะคะก็คือเป็น T8 นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องกรอกรายละเอียดทั้งหมดของเราด้วยลายมือเราเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็เซ็นชื่อด้านล่างนะคะ แล้วก็เอาไปให้คุณหมอสแตมป์ด้วยนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะเซ็นมาให้ อันที่ 3 ก็คือเสมือนใบรับรองแพทย์นะคะ เราก็ปริ้นเสร็จแล้วเอาไปให้คุณหมอรับรองเซ็นชื่อนะคะ เท่านั้นแหละค่ะ เป็นการเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว 3 ใบนี้นะคะ 3 ใบนี้นะคะ เราถือไปด้วยนะคะ และทางสนามบินก็จะส่ง e-ticket มานะคะ เราก็เอาไปด้วยนะคะ เอาไปด้วยคือทุกอย่างให้ครบเรียบร้อยค่ะ ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องไปยุ่งยากที่สนามบินเลย เพราะว่าตอนไปเนี่ยเราค่อนข้างจะ คึกคักคึกคลักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเราก็เลยเอามาแชร์ว่าเพื่อนๆน่าจะทำแบบไหน มันก็จะสะดวกกับเพื่อนๆมากกว่านะคะ เตรียมเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยเราก็ไปที่สนามบินนะคะ เดี๋ยวเราพาไปที่สนามบินกันนะคะ ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ หลังจากเราไปถึงสนามบินแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะสำหรับแต่ละโซนที่ทางสถานทูตได้ส่งเอกสารให้เรานะคะ เรา ส่งเอกสารไปสถานทูต โซนไหนนะคะ เราก็ไปที่สถานทูตโซนนั้นนะคะ ก็เราก็ไปยื่นเอกสารก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอตรวจเสร็จนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะส่งเราไปที่เช็คอินค่ะ พอเช็คอินเสร็จนะคะ ก็เราก็จะได้ เลขที่นั่งมานะคะ เราก็สามารถที่จะเดินไปเข้าข้างในได้เลยนะคะ ก็จะไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เสร็จแล้วพอไปข้างในนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกค่ะนะคะ คอยดูแลเรานะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราก็จะพาไปดูด้านในนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเจ้าหน้าที่ดูแลเราอย่างไงนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ